ต้นนี้เป็นต้นตะโกหนูใบทับทิมนะครับซึ่งเขาเสียบมานานมากนะฮะถามจากท่านเจ้าของเดิมเนี่ย ท่านบอกว่าเลี้ยงมาต้นนี้30 ปีแล้วรากของตะโกหรือตะโกหนูเนี่ยค่อนข้างบอบบางนะครับเวลา เราเปลี่ยนดินหรือถ้าบางท่านล้างรากเนี่ยต้อง ให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับสีดำเนี่ยเป็นเนื้อไม้ที่แท้จริงของเขาแล้วมันจะดูสวยงามมากนะครับ สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station เมื่องานประกวดบอนไซที่ภาคเหนือจังหวัดลำพูนที่ผ่านมานะครับ มีการประมูลไม้เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่ง เข้ากับชมรมของทางภาคเหนือนะครับผมประมูลได้ต้นตะโกหนูใบทับทิมมาตัวหนึ่งนะครับได้มาสภาพแบบนี้เลยคือไม่มีกระถางนะครับแล้วก็สภาพอยู่ในนี้นะครับคือทางท่านเจ้าของเดิมเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรไว้นะครับวันนี้กลับมาถึงที่สวนแล้วถือโอกาสนี้ทำคลิปในการเปลี่ยนกระถางของต้นตะโกหนูต้นนี้แล้วก็เข้าลวดทำทรงใหม่ดูนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามมาครับ ต้นนี้เป็นต้นตะโกหนูใบทับทิมนะครับซึ่งเขาเสียบมานานมากนะฮะถามจากท่านเจ้าของเดิมเนี่ย ท่านบอกว่าเลี้ยงมาต้นนี้30 ปีแล้วนะฮะได้โครงสร้างเป็นมาจากเขาแล้งราชบุรีนี่เองนะครับแล้วก็นำไปเลี้ยงที่เชียงใหม่30 ปีที่ผ่านมาก็ถูกเลี้ยงอยู่ในกระถางตอนที่ผมได้มาไม่มีกระถางนะครับแล้วก็ตุ้มแตก นะครับตุ้ม เป็นมาสภาพนี้เลยนะครับ ก็ถือโอกาสเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางแล้วก็ เข้าลวดตัดแต่งทำทรงเลยนะครับ สาเหตุที่ ผม ชอบต้นนี้เพราะว่าอย่างแรกนะครับฐานรากเขาดีนะครับ และดูเก่าแก่นะเปลือกแตกเก่าแก่ แล้วก็เป็นทรง ที่มีกิ่งมีก้านมาแล้ว ใบทับทิมตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ใบสวยนะครับ ทับทิมมันจะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งพอเลี้ยงไปเนี่ยใบเขาจะ มีรอยเขาเรียกตัวทับทิมใบตำหนินะครับแต่ตัวนี้ไม่เป็นนะครับตัวนี้เป็นตัวใบสวยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยผมก็จะเอาดินเก่าออกก่อนนะครับ ก็จะเอาออกบางส่วนนะครับเพราะว่าตะโกหนูนี่ระบบรากเขาค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับ บางท่านก็อาจจะล้างรากนะครับแล้วก็ใช้วัสดุปลูกตัวใหม่นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมแล้วตะโกผมไม่ค่อยได้ล้างรากนะครับไม่ล้างรากนะฮะ ก็ทำเป็นตุ้มบางๆได้ดูรากฝอยนะฮะดูจำนวนรากฝอยที่เราทำนะครับว่ารากฝอยมีจำนวนเยอะหรือไม่นะครับ อันนี้ก็รากฝอยเยอะอยู่นะครับ ก็สามารถทำตุ้มให้บางได้นะฮะ ตรงนี้ไม่มีรากฝอยเลยนะครับ ไม่มีรากฝอยเลยนะครับชน บริเวณช่องว่างตรงนี้ ไม่มีรากนะครับก็เอาดินออกได้เยอะนะครับรากจะอยู่ ช่วง ปลายรากบริเวณนี้นะครับก็ถือว่ามีรากฝอยพอสมควรนะครับอันนี้ก็ ต้องค่อยๆคุยนะครับ รากของตะโกหรือตะโกหนูเนี่ยค่อนข้างบอบบางนะครับเวลา เราเปลี่ยนดินหรือถ้าบางท่านล้างรากเนี่ยต้อง ให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า รากของตะโกเนี่ยค่อนข้าง อ่อนแอนะครับ ต้องค่อยๆทำนะครับ อย่ารีบนะครับอย่ารีบทำหรือ ตัดอย่างมากมายอย่างโพไซไกไม่ได้นะครับต้องค่อยๆทำแต่ตุ้มค่อนข้างบางนะครับอันนี้เจอที่ใต้ต้นแล้วนะฮะ เจอตุ้มแล้วนะครับ รากฝอยมีอยู่ตาม สันรากต่างๆ ก็มีอยู่พอสมควรนะครับ บางส่วนนี่ ที่อยู่บริเวณโคนต้นนี่ไม่มีรากฝอยเลยนะครับผมก็จะเอาดินออก หลังจาก รื้อตุ้มมานะครับผมก็ตัด ปลายรากออก ก็มีรากฝอยอยู่พอสมควรไม่ถือว่ามาก ครับแต่ก็ พอใช้ได้นะครับพอ อยู่ได้นะฮะ หลังจากตัดแต่งรากฝอยแล้วนะครับก็ เดี๋ยวจะนำลงกระถาง ผมเตรียมดินและกระถางก็เท่าที่หาได้นะครับวันนี้ยังหากระถางที่เหมาะสมกับต้นจริงๆของเขายังไม่ได้นะครับ ก็เตรียมดินเป็นดินสูตร2หรือวัสดุปลูกสูตร2ที่ทางสวนของเรา ทำจัดจำหน่ายและใช้เองทั้งสวนนะครับเป็นใบก้ามปู 100% ผสมหินภูเขาไฟนะครับสนใจติดต่อได้ตามเพจนี้เลยนะครับเพจสวนบอนไซปองสายห้า หลังจาก ที่ผมตัดแต่งรากแล้วนะครับก็นำ ต้นมาลงกระถางแล้วก็หมุนหาหน้าไม้หน่อยนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับควรจะ ได้มากกว่านี้เล็กน้อยนะครับเดี๋ยว ติดรากนะครับปรากฏว่าติดราก และประมาณนี้นะฮะ ผมมีลวดที่เตรียมไว้สอดใต้กระถางนะครับไว้ผูก ในกรณีที่เราปลูกเสร็จใหม่ๆเนี่ยต้นจะไม่ขยับนะฮะ ก็จะเติมดินเลย เติมดินให้เต็มไปเลยนะครับ ดินของเราเป็น ผมใช้คำว่าวัสดุปลูกนะครับพร้อมปลูก ครับแล้วก็ ใช้ตะเกียบก็ได้นะครับหรือไม้ แหลมๆครับ แทงไปในดินเพื่อ ให้ วัสดุปลูกพวกนี้นะครับลงไปในพื้นที่ว่าง หลังจากเราปลูกเสร็จนะครับเราก็ รดน้ำให้ชุ่มนะครับเหมือนในทุกครั้งที่ เราทำการ เปลี่ยนดินหรือ ปลูก ต้นไม้ในกระถางใหม่นะครับเปลี่ยนกระถาง ในช่วงที่เราปลูกตอนนี้นะครับสามารถขยับปรับ มุมกระถางได้นะครับสูงต่ำนะฮะในช่วงนี้เลยนะครับ วัสดุปลูกของเราจะไม่มีเนื้อดินนะครับเป็นใบก้ามปู 100% หลายๆท่าน อาจจะสงสัยว่าไม่จำเป็นต้องใช้ดินเลยเหรอ ก็ไม่จำเป็นนะครับเราใช้วัสดุปลูกตัวนี้เลยครับแล้วในถุงที่เราบรรจุแล้วเนี่ยเราจะควบคุมความชื้นไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ เวลาเราปลูกเสร็จแล้วก็ยังจำเป็นต้องรดน้ำเพิ่ม อีก นะฮะรดให้เยอะๆเลยนะครับเวลาเราปลูกเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ รัดโคนต้นไม้ให้แน่นนะครับ การรัดโคนต้นไม้พวกนี้นะครับจะมี ข้อดีคือทำให้ ต้นไม้ที่เราปลูกใหม่เนี่ยไม่ขยับนะครับ เรา ตุ้มต้นไม้เนี่ยก็จะ อยู่กับต้นนะครับไม่ขยับพอไม่ขยับเนี่ยระบบรากเขาจะเดินได้ดีนะครับซึ่งบางครั้งเราปลูกใหม่ๆเนี่ยถ้าเราไม่ผูกเอาไว้แบบนี้นะครับเวลาเราไปโดนต้นไม้หรือ คนเดินผ่านโดนกิ่งหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆมาโดนต้นอาจทำให้ต้นขยับหรือล้มได้นะครับในกรณีที่เราปลูกใหม่รากเขาจะยังไม่เดินยังไม่แข็งแรงครับถ้าเราผูกเอาไว้แบบนี้นะครับต้นไม้เขาค่อนข้างที่จะ อยู่กับที่นะครับไม่ขยับนะครับหรืออาจจะขยับบ้างก็เล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นข้อดีของการผูกรัดโคนเอาไว้นะครับ หลังจาก ปลูกนะครับผมก็จะทำการคัดกิ่งที่ไม่ต้องการออกไปการคัดกิ่งหรือการเอาใบออกเนี่ยก็จะช่วยเป็นการ ช่วยลด การคายน้ำของต้นไม้ด้วยนะครับแล้วก็ จะเห็นพุ่มทรงที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ที่เราไม่ต้องการก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะฮะ ในกิ่งของกิ่งไม้นะครับก็จะมี กิ่งเมนกิ่งย่อยนะครับซึ่งในนี้จะมีกิ่งเมนอยู่แล้วนะครับกิ่งเมนหลักเขาจะมีอยู่แล้วแล้วก็ กิ่งบางส่วนอาจจะมีการทิ้งกิ่งบ้างครับเราก็ ใช้การคัดกิ่งช่วยเอานะครับ การทำกิ่งก็คือกิ่งเมนสลับกิ่งซ้ายขวานั่นเองแล้วก็ กิ่งที่ใบ และกิ่งที่ไม่ต้องการก็ตัดทิ้งไป กิ่งชุดนี้แห้ง ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ยังมี กิ่งเดิมอยู่นะครับก็เลี้ยงกิ่งเดิมออกมาใหม่นะฮะ การ สร้างบอนไซถ้า ต้นไม้ทิ้งกิ่งไปแล้วมีตาแตกอยู่ด้านในเนี่ย ก็ยังเป็นผลดีกับเรานะครับแม้ว่าเราจะเสียกิ่งไปแต่ว่า เราก็ยังจะเลี้ยงกิ่งใหม่ขึ้นมาทดแทนได้อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับแต่ก็ ไม่เสียหายมากนะครับถือว่าไม่เสียหายมากครับเรายังมีกิ่งไว้ใช้ ครับส่วนบริเวณซาก ชุดนี้นะครับ ซากเดิมนี่แกร่งมากนะครับ ธรรมชาติของตะโกนะครับถ้า ซากเขาแกร่งและเป็นสีดำอันนี้สีดำจากธรรมชาติของเขาเองนะครับไม่ได้เกิดจากการทา หมึกจีนนะครับ ผมจะปล่อยไว้นะครับผมจะไม่ทาสีขาวนะครับเพราะว่า สีดำเนี่ยเป็นเนื้อไม้ที่แท้จริงของเขาแล้วมันจะดูสวยงามมากนะครับ เมื่อเขาผุถึงแก่นนะครับเขาจะ ไม่ผุไปอีกนะครับอาจจะใช้ น้ำยารักษาเนื้อไม้ที่เป็นสีด้านก็ได้นะครับสีใสๆแต่ใสด้านทารักษาเนื้อไม้ไว้ก็ได้หรือปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเขาแกร่งถึงที่แล้วเนี่ย จะแกร่งมากนะครับจะไม่ผุต่อไปอีกนะครับ อันนี้เป็นเนื้อแท้ของตะโกเลยนะครับ ซึ่งดำยันเปลือกเลยนะที่ คนโบราณเขาพูดกันว่าดำเป็นตอตะโกอันนี้ก็คือ เนื้อของเขาจริงๆนะครับดำ คัดกิ่งนะครับกิ่งที่ไม่ต้องการไม้ที่อยู่หลังกิ่งจะเอาออก กิ่งที่แตกจุดออกมาจากจุดเดียวกันนะครับหลายๆกิ่งแบบนี้นะครับ เลือกใช้แค่อันเดียวพอ ครับ3จุด นะครับจุดเดียวออกมา3กิ่งเลยนะครับเลือกใช้อันเดียวพออยู่ที่ว่า เราจะเลือกใช้อันไหนนะครับ จุดนี้นะครับเมื่อกี้ผมเอาออกไป1อันแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้กิ่งไหนกิ่งล่างหรือกิ่งบน กิ่งบนจะย้อนเข้าหาต้นจะดัดไม่สวยนะครับ กิ่งที่ไม่ต้องการเอาออกไปเลยนะครับ จะมองเห็นโครงสร้างของกิ่งเนี่ยชัดเจนขึ้น ครับ มี รายละเอียด กิ่งมีอยู่แล้วนะครับสลับซ้ายขวาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแต่เดิมเนี่ยเขาแตกมา บางต้นไปนะครับ พอเราเริ่มคัดกิ่งก็จะเห็น โครงสร้างที่ชัดเจนขึ้นครับ กิ่งชุดนี้นะครับแห้งไปแล้วเราก็ ตัดทิ้งเลี้ยงใหม่เลยนะครับแล้วก็จะได้กิ่งที่เรียวใหม่ด้วยนะครับกิ่งชุดใหม่ ที่ได้มาจะเรียวด้วยนะครับ รายละเอียดที่แตกจากโคนกิ่งใกล้ๆกันเอาออกไปนะครับ เอาใช้แค่ ออกมาชัดๆแค่กิ่งเดียวแล้วอนาคตเราค่อยมาสร้างรายละเอียดด้านนอกนะครับไม้จะดูชัดเจนขึ้นแล้วก็อนาคตกิ่งจะไม่บวมด้วยนะครับ ก็ใช้กิ่งชุดนี้ กิ่งใหม่เลยนะครับก็เหมือนเลี้ยงไม้กิ่งใหม่เลย กิ่งที่อยู่ด้านในพวกนี้ผมก็ออกหมดนะครับเพราะว่า เมื่อมีพุ่มมาแล้วเนี่ยพวกนี้ไม่โดนแสงแดดอยู่แล้วอนาคตก็อยู่ไม่ได้หรือเป็นกิ่งที่ไม่เจริญเติบโตนะครับเติบโตช้าครับเป็นกิ่งที่ไม่แข็งแรง นะเมื่อเอาออกไปแล้วเนี่ยจะเห็น กิ่งที่ชัดเจนขึ้นด้วย ผมก็จะคัดกิ่งแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับทั้งต้นนะครับ ผมคัดกิ่งที่ไม่จำเป็นเอาออกไปนะครับแล้วก็ เก็บกิ่งที่เราต้องการดัดเอาไว้นะฮะเป็นการสร้างรายละเอียดบางกิ่งผมตัดย้อนเข้าไป เพื่อให้แตกรายละเอียดออกมาใหม่นะครับแล้วก็เข้า ลวด ทำชั้น ครับให้ มีช่องว่างมี ชั้นระหว่างต้นไม้นะครับให้มองเห็นอย่างชัดเจนนะครับทำพุ่มไว้กิ่งบางกิ่งที่ แห้งไปตัดทิ้งนะครับก็เลี้ยงใหม่ได้นะฮะ ขออย่างเดียวว่า ต้นไม้ ที่ทิ้งกิ่งไปแล้วนะครับมีตาแตกมาใหม่เราก็เลี้ยงกิ่งใหม่ได้อย่างเช่นบริเวณด้านหลังนี่นะครับขออย่างเดียวว่าให้มีตาแตกมาให้เราละกันนะครับแล้วเราก็เลี้ยงเอาใหม่ ครับใน ชุดทางนี้ก็ต้องปล่อยให้ยาวนะครับกิ่งที่แตกใหม่เนี่ยเราจะไม่เบรกไม่ทดนะครับปล่อยให้เขายาวออกมา จนได้ขนาดเท่าที่เราต้องการแล้วค่อยเบรกทดเข้าไปนะครับ ก็มีกิ่งทางด้านนี้นะฮะ กิ่ง อื่น ค่อนข้างที่จะใช้ได้มีกิ่งนี้นะครับก็ทิ้งกิ่งไป ก็มีตาแตกมาเดี๋ยวเลี้ยงใหม่เช่นกันแล้วก็ สร้างยอดใหม่นะฮะ ก็ใช้เวลาอีกไม่นานนะครับเพราะว่าต้นไม้มีกิ่งมีก้านอยู่แล้วเหลือฟอร์มด้านบน ครับอีกเล็กน้อยนะครับ ต้นนี้มีฐานรากที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ฐานรากและมีความเก่าแก่ มีซาก ในต้นนะครับอันนี้ก็เป็นซากในต้นนะครับไม่ใช่ซากที่ยื่นออกมานะเป็นซากในต้นก็ ถ้าเป็นตะโกซากเขาเก่าเนี่ยเขาจะดำผิวเขาจะดำค้ำไปเลยนะครับอันนี้ ผิวเขาจะแกร่งมากนะฮะเขาจะไม่ผุต่อแล้วครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปแกะซากเพิ่มเติมอีกนะฮะ นี่ก็เป็น ตะโกที่ผมได้มา จากทางภาคเหนือครับ สรุป ได้ว่าเราทำทรงเป็น ตามโครงสร้างของไม้เดิมนะครับแล้วก็มาเก็บรายละเอียดบ้างอีกเล็กน้อย นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเปลี่ยนดินไปแล้วผมก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะครับแล้วก็ใช้มิหนึ่งนะครับ รดทุก3วันหรือ5วันต้นไม้ก็จะฟื้นตัวช่วงนี้ผมก็จะไว้ลำไรสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วก็ นำออกแดดได้ตามปกติ ท้ายคลิปครับ เมื่องานประกวดบอนไซภาคเหนือที่ผ่านมานะครับผมเจอเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านนะครับที่ เริ่มเล่นบอนไซแล้วเข้ามาพูดคุยด้วยนะครับหลายๆท่าน มีความรู้สึกว่า ตัวเขาเองไม่มีความรู้ความชำนาญแต่อยากมีไม้สวยๆเหมือนในงานประกวดนะครับ ผมก็ คุยกันนะครับบอกว่าคนเราฝันได้ครับ เมื่อก่อนผมเริ่มเล่นบอนไซใหม่ๆผมก็ไม่มีความรู้ความชำนาญเช่นกันอยากมีบอนไซประกวดสักต้นเช่นกันนะครับแต่ผมทำบ่อยๆนะลงมือบ่อยๆแล้วผมมีความฝันฮะ ผมฝันว่าผมจะต้อง มีต้นไม้เป็นแบบนั้นแบบนั้นให้ได้แล้วผมเดินตามความฝันของผมนะฮะฝันถึงแม้มันจะเล็กนะครับแต่ถ้าผมเดิน อย่างไม่หยุด แล้วสักวันหนึ่งผมต้องไปถึงความฝันนั้นจนทุกวันนี้ผม เกินความฝันไปแล้วนะครับว่า เราอยู่กับบอนไซ ได้มากเกินกว่าที่เราฝันไปแล้วเพราะฉะนั้นความฝันทุกอย่างครับฝันได้ครับ แล้วเราต้องเชื่อในความฝันของเราแล้วลงมือทำครับ สักวันหนึ่งเราต้องไปถึงจุดนั้นได้แน่นอนครับ สวัสดีครับทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราโดยสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละ35 บาทท่านจะได้สมัครสมาชิก Freshie Member สิ่งที่ท่านจะได้รับคือป้ายชื่อผู้สนับสนุนช่อง Bonsai Station